เคยสงสัยไหมครับว่าข้อมูลที่อยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเนี่ยมันซ่อนปริศนาอะไรไว้บ้าง วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าจากแค่ตัวเลขดิบๆ มันจะกลายมาเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็ช่วยให้เราตัดสินใจอะไรๆได้ดีขึ้นได้ยังไง ไม่ว่าจะตอนที่เราไถฟีดโซเชียลมีเดียหรือดูยอดขายของร้านค้า เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่า เอะเบื้องหลังตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้แหละครับ เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน สำหรับเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ก็จะมีตั้งแต่ ข้อมูลคืออะไร มีกี่ประเภท ใครคือคนที่ทำงานกับข้อมูล แล้วเขาทำให้ข้อมูลกลายเป็นภาพที่เล่าเรื่องได้ยังไง ไปจนถึงการเชื่อมต่อข้อมูลในยุคคลาวด์เลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทเลย ข้อมูลคืออะไร ต้องบอกว่านี่คือรากฐานที่สำคัญสุดๆ เลยนะครับสำหรับการทำความเข้าใจอะไรต่างๆ ในโลกยุคใหม่ เอาละครับคำว่าการวิเคราะห์ข้อมูลหรือ Data Analysis เนี่ย ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ มันก็คือกระบวนการทั้งหมดเลย ตั้งแต่การเข้าไปดูข้อมูลทำความสะอาดมัน ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปจนถึงสร้างโมเดลขึ้นมา แล้วคำถามคือทำไปทำไมคำตอบก็คือ เพื่อที่เราจะไปค้นหาข้อมูลเชิงลึกที่มันซ่อนอยู่ข้างใน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันจะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้น คมขึ้นนั่นเองครับ และทำไมล่ะ ทำไมเราต้องวิเคราะห์ข้อมูลด้วย หลักๆ เลยนะครับ ก็เพราะว่ามันช่วยให้เราเข้าใจว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น แถมยังช่วยเราคาดการณ์อนาคตได้แม่นขึ้นด้วยนะ และสำหรับธุรกิจเนี่ย มันคือตัวช่วยชั้นดีเลย ในการตัดสินใจต่างๆ ให้มันดีขึ้น และสุดท้ายคือมันช่วยเราเอาสิ่งที่ค้นพบเนี่ยไปเล่าให้คนอื่นฟังได้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าจะทำอะไร เราก็ต้องมาดูวัตถุดิบกันก่อน ซึ่งในการวิเคราะห์เนี่ย วัตถุดิบของเราก็คือประเภทของข้อมูลนั่นเองครับ
ข้อมูลที่เราเจอกันบ่อยๆเนี่ยนะครับ หลักๆ เลยมีอยู่ สาม แบบด้วยกัน แบบแรกเลยคือ structure data อันนี้ง่ายมาก นึกภาพตามเลยนะครับ ตาราง Excel ที่มีแถวมีคอลัมน์เป๊ะๆแบบนั้นแหละครับ ต่อมาคือ unstructured data อันนี้คือตรงข้ามเลย คือไม่มีรูปแบบตายตัวอะไรทั้งนั้น เช่น รูปภาพที่เราโพสต์ลงโซเชียล วิดีโอใน TikTok หรือแม้แต่ไฟล์เอกสาร และสุดท้ายครับ semi structured data คืออยู่กึ่งกลางระหว่าง สอง อันแรก คือมันก็มีโครงสร้างนะ แต่ว่ายืดหยุ่นกว่าไม่ได้เป๊ะเท่า Excel ตัวอย่างก็พวกไฟล์ JSON หรือ XML ครับ พอเรามีข้อมูลแล้วก็ต้องมีคนที่จะมานำทางเราถูกไหมครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับ Data Analyst หรือนักวิเคราะห์ข้อมูลกันดีกว่า คนที่จะมาเป็นเหมือนไกด์นำทางให้เราในโลกของข้อมูลนี่แหละครับ แล้ว Data Analyst เนี่ยเขาคือใครกันแน่ ก็คือคนที่มีหน้าที่รวบรวม ประมวลผล แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อเปลี่ยนตัวเลขที่มันดูยุ่งยุ่งๆซับซ้อนเนี่ยให้กลายเป็นข้อมูลเชิงลึก ที่องค์กรเอาไปใช้ตัดสินใจได้ดีขึ้น หรือถ้าจะให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะ เขาคือคนที่ทำให้ข้อมูลพูดออกมาเป็นภาษาที่คนทำธุรกิจฟังแล้วเข้าใจได้นั่นเองครับ การที่จะเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลที่เก่งๆ ได้เนี่ยมันต้องมีทักษะ สอง ด้านที่ไปด้วยกันเลยนะครับ ด้านแรกคือฝั่งเทคนิคหรือ technical skills ก็คือความสามารถในการใช้เครื่องมือต่างๆ มาวิเคราะห์ข้อมูลนี่แหละ แต่อีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ soft skill ครับ อย่างเช่นการสื่อสาร การเล่าเรื่องจากข้อมูลให้คนอื่นเข้าใจ รวมถึงทักษะการแก้ปัญหาด้วย แล้วเครื่องมือที่เขาใช้กันล่ะ มีอะไรบ้าง ก็เริ่มจากตัวเบสิกเลยครับ Excel ที่เราคุ้นเคยกันดี เอาไว้ทำงานวิเคราะห์พื้นฐาน พอข้อมูลมันเริ่มใหญ่ขึ้น ก็จะขยับไปใช้ เอส คิว แอล เพื่อดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ พอได้ข้อมูลมาแล้ว ก็ต้องเอามาทำเป็นภาพสวยๆ ให้เข้าใจง่ายด้วย Power บี ไอ หรือ Tableau แล้วถ้าอยากจะวิเคราะห์อะไรที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก เช่นทำ Machine Learning ก็จะใช้ภาษาโปรแกรมอย่าง Python หรือ R เข้ามาช่วยครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่ผมว่าสนุกที่สุดส่วนหนึ่งเลย นั่นก็คือการทำให้ข้อมูลพูดได้ หรือก็คือการทำ Data Visualization หรือการแสดงผลข้อมูลเป็นภาพนั่นเอง มีคำพูดหนึ่งของคาร์ลี่ฟิออรินาที่ผมว่ามันใช่เลยนะครับ เขาบอกว่าเป้าหมายคือการเปลี่ยนข้อมูลให้เป็นสารสนเทศ และเปลี่ยนสารสนเทศให้เป็นข้อมูลเชิงลึก ซึ่งเจ้า Data Visualization นี่แหละครับ คือสะพานสำคัญเลยที่จะเปลี่ยนตัวเลขดิบๆ ที่เราไม่เข้าใจ ให้กลายเป็นความเข้าใจที่จับต้องได้ พอพูดถึงการทำ visualization เนี่ย dashboard คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ซึ่งมันก็มีหลายระดับนะครับ เริ่มจาก operational อันนี้ให้นึกถึงหน้าปัดรถยนต์เลยครับ คือดูข้อมูลแบบ real time วันนี้ขายได้เท่าไหร่แล้วประมาณนี้ พอขยับขึ้นมาอีกระดับก็จะเป็น analytical ครับ อันนี้จะเอาไว้สำรวจข้อมูลเพื่อหาคำตอบลึกๆ เช่น เอ๊ะทำไมยอดขายเดือนที่แล้วมันตกนะ และสุดท้ายคือ strategic dashboard อันนี้สำหรับผู้บริหารเลย เอาไว้ดูภาพรวมระยะยาวของบริษัทว่าเรากำลังเดินไปถูกทางหรือเปล่า บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ไหม โอเคครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูลในยุคคลาวด์หรือจะเรียกว่าเป็นท่อส่งข้อมูลในโลกยุคใหม่ก็ได้ครับ คืออย่างนี้นะครับ ในยุคนี้เนี่ยข้อมูลมันไม่ได้อยู่แค่ที่เดียวแล้ว มันกระจายอยู่เต็มไปหมดเลย ทั้งในแอปต่างๆ บนเว็บ หรือแม้แต่อุปกรณ์ ไอ โอ ที รอบตัวเรา ทีนี้เครื่องมือเชื่อมต่อบนคลาวด์เนี่ยแหละครับ ที่ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นสะพาน คอยเชื่อมข้อมูลจากทุกที่ให้มารวมกัน เพื่อให้เราเอามาวิเคราะห์ต่อได้ง่าย ๆ เครื่องมือพวกนี้ก็มีหลายระดับเลยครับ ตั้งแต่ระดับองค์กรใหญ่ ๆ เลยนะ อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Glue หรือ Google Cloud Dataflow พวกนี้เอาไว้จัดการข้อมูลแบบมหาศาลเลย ไปจนถึงเครื่องมือที่คนทั่วไปก็ใช้ได้ง่าย ๆ อย่าง Zapier หรือ Make นึกภาพง่ายๆนะครับ มันเหมือนเป็นตัวกลางที่คอยส่งข้อมูลระหว่างแอปที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน เช่น พอลูกค้ากรอกฟอร์มในเว็บปุ๊บ ก็ให้มันส่งข้อมูลไปที่ Google Sheets โดยอัตโนมัติเลย อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ แล้วการทำแบบนี้มันดียังไง ก็แน่นอนครับ ข้อดีหลักๆเลยคือ หนึ่ง. เราเห็นภาพรวมของข้อมูลทั้งหมดในที่เดียว สอง. เราได้ข้อมูลที่สดใหม่แบบเรียลไทม์ทำให้ตัดสินใจได้เร็วขึ้น สาม. ช่วยลดงานซ้ำซ้อนด้วยระบบอัตโนมัติ และสุดท้ายที่สำคัญมาก คือข้อมูลของเราก็จะปลอดภัยและจัดการได้ดีขึ้นด้วยครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือการเดินทางจากข้อมูลดิบๆ ไปสู่เรื่องราวที่มีความหมายครับ ทีนี้ลองกลับไปมองข้อมูลที่อยู่ใกล้ตัวสิครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการขาย ข้อมูลลูกค้า หรือแม้แต่ข้อมูลการใช้ชีวิตประจำวันของเราเอง และลองตั้งคำถามกับมันดูว่า ข้อมูลชุดต่อไป มันกำลังรอจะเล่าเรื่องอะไร ให้เราฟังอยู่กันแน่